มึงติดตามส้นตีนอะไรมึงนะฮะคือเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับนะฮะมึงยังแสดงชู้มึงนี่แต่ถ้ามึงจะไปเรียน acting นะฮะกายนะไอ้สสกายไอ้สสที่มีเอี่ยวพนงพนันหาอะไร ไอ้สสที่ไม่ใช่เอี่ยวพนันไอ้สสที่มันตั้งเด็กอายุอะไรเด็กม.4 มาเป็นผู้ช่วยสสอ่ะ นี่ถ้ามึงอยากเรียน acting นะกูจะบอกให้นะคนที่สอนมึงได้นะ acting นะไปเลยมึงไปนู่นเลยผู้ว่าคิงคอง ผู้ว่าคิงคองก็ติดตามสถานการณ์แต่ระหว่างติดตามสถานการณ์คือผู้ว่าคิงคองทำอะไรมือปาดเหงื่อไปด้วย เป็นห่วงพี่น้องครับผมติดตามสถานการณ์ครับผมแล้วก็ปาดเหงื่อไปแล้วก็ยืนกลางฝน ยืนกลางฝนทั้งที่ร่มมึงมีให้ยืน ที่ร่มมึงมีให้ยืนมึงไม่ยืนไง นะแล้วมึงก็ไปยืนกลางฝนนะฮะแล้วก็ยืนแบบว่าอารมณ์ประมาณนะฮะรู้สึกเศร้านะฮะรู้สึกเศร้าเศร้าตั้งแต่น้ำถึงตาตุ่ม